ครับสวัสดีครับ
สองคนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนานี้ครับ
ครับสวัสดีครับสกายครับ
อ่านี่ อ่ะนั่นนี่
พวกเราจาก
High School Frenemy ครับ
อ่ะซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงฮะสำหรับเราสองคน
ก็สำหรับชินครับก็จะดุดุหน่อยอืม ก็จะเป็นตัวละครที่หักแตกหักกับสกายครับก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างไม่ค่อยถูกกันเห็นหน้ากันไม่ได้เลยครับ
ครับ ครับก็คือเหมือนเราเป็นเราเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน
เพื่อนสนิทกัน
อืม
ครับผมชื่อเซน
อืมในเรื่อง
ใช่เคยอยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วก็แบบว่า มันมีเหตุการณ์แบบว่าเขาอยากไปทำอย่างอื่นแล้ว spoil ได้ไหม
ได้นิดนึง
ได้นิดนึง อยากไปทำบางสิ่งบางอย่างอ่ะแล้วคราวนี้ก็เลยกฎของกลุ่มอาจจะมาประมาณแบบถ้าจะออกแก๊งต้องถูกกระทืบ
อืม
ใช่
อะไรเงี้ยก็เลย
จากคนทั้งกลุ่ม
อ่ะ
เออ
แล้วสมมติว่าเซนอยากเป็นนักบอลอะไรเงี้ยครับแล้วเซนแบบขาหักไม่สามารถเป็นนักบอลได้แล้วก็เหมือนอนาคตเสียก็เลยแบบหลังจากนี้ก็เลยแค้นตัวเซนเอ้ยชินแค้นเซนใช่ครับชินแค้นเซนมากอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ ครับ คือแบบเหมือนอ่า เราอะกระทืบเขา เออพูดง่ายๆเลย
ใช่ครับ
กระทืบเขาเพราะว่าเราไม่อยากเสียเขาไปเหมือนแบบว่าเขาเป็นเพื่อนรักคนเดียวของเราเพราะแบบ
อืม
เหมือนที่บ้านเราแบบไม่ไม่ไม่เหลือใครแล้วแบบว่าคุณแม่เสียชีวิต
อืม อืม
แล้วก็พ่อก็แบบติดเหล้า ใช่ก็เหมือนแบบเขาเป็น ไม่ใช่แค่เพื่อนอ่ะเป็นครอบครัวคนเดียวของเราเลยก็ว่าได้ ใช่ก็เลยแบบไม่ไม่อยากเสียเขาไปเหมือนแบบพอถ้าถ้าเขาอยากไปทำอย่างอื่นแล้ว ทำสิ่งสิ่งนั้นน่ะ แล้วเราจะไม่ ไม่ได้เจอเขาอีก
อื
ครับ
ม
ด้วยความที่ต่างคนต่างอ่ะเราเป็นรุ่นพี่กันในค่ายเรามี
นี่คือ
ครับ
การรับน้องยังไงบ้าง
จริงๆรับน้องเหรอก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราจะ นัดเวิร์กช็อปกันข้างนอกมากกว่าก็คือแบบไปการต่อยมวยไปอะไรไปหากิจกรรมทำร่วมกันอะไรเงี้ยก็แบบให้แบบความสัมพันธ์มันค่อนข้างสนิทกันมากขึ้นจะได้เวลาเล่นจะได้แบบ
ครับ
happy อะไรเงี้ย
ใช่
อ๋อแสดงว่าเราพาเขาเข้าสู่วงการมวยเหรอ
ถ้า
สกายชวนผมเอาจริงๆสภาพผมไม่น่าไปต่อยมวยนะพี่
ทำไมอ่ะเพราะปกติสกายจะไม่ค่อยออกกำลังกายเลย
ใช่ แต่ช่วงนี้สกายเขาออกกำลังกายค่อนข้างหนักผมก็ไม่รู้ทำไมเขาตื่นเขาตื่นตีห้าตื่นตีห้ามาวิ่งประมาณสักอ่ะแปดโมงไปฟิตเนสแล้วก็ตกเย็นมาต่อยมวยหลังต่อยมวยเสร็จกินข้าวแล้วก็ไปเตะบอลต่อ
อ่า อ่า แป๊บนึงทำไมนันนี้เรารู้ตารางเวลาชีวิตเขาเยอะขนาดนี้
สกายบอกผมไงเขาค่อนข้างหนักส่วนผมก็คือถ่ายซีรีส์ไปต่อยมวยแล้วก็นอนเลยใช่ครับ
เหนื่อยอ่ะ
ข้ามข้ามตารางเลย
ข้ามไม่ไม่น่าไหวพี่สภาพผมมันนอนเถอะร่างกายมันบอกให้นอนพักผ่อนเถอะอะไรครับใช่
ข้าม
อย่างอย่างเอาอย่างสกายกับการมาทำงานกับบ้านหลังใหม่ต้องมีการปรับตัวอะไรยังไง
ครับ
อืม
บ้างอ่ะ
จริงๆก็แทบจะไม่ไม่ได้แตกต่างกับซีรีส์ที่เราผ่านๆมานะครับแค่เรื่องนี้ก็
อืม
มาเจอแบบว่าเพื่อนใหม่ๆ
อืม
ที่แบบเราไม่เคยร่วมงานด้วย
อ่าฮะ
ก็จริงๆอย่างนานี้อย่างเงี้ยเคยเคยเจอมาเรื่อยๆเนาะตาม
อืม
อ่าอ่าใช่ครับใช่ใช่ก็ทักทายกันอะไร
อีเวนต์ต่างๆใช่
เพราะเราสองคนเป็นสายแฟร์
ถ่ายแฟร์ครับ
อ่าไม่ขนาดนั้น
แฟร์ก็คือแบรนด์ก็คือแบบ แบรนด์ก็คือแบบเออ high-end
อ่าครับครับ
จริงๆได้คุยกันก่อนหน้านี้มาก่อนที่จะมาร่วมงานกัน
คุยเขาเรียกว่าอะไรคุยทักทายกันดีกว่าแบบว่าแบบเอ้
อืม
ใช่
ยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแต่แต่ไม่ได้รู้ว่าจะมาร่วมโปรเจกต์กันใช่ครับ
อ่า ไม่ไม่ร่วมงานกันอ่ะฮะ
ใช่ใช่
ไม่รู้ก็พอรู้ว่าแบบเอ้ยก็ได้อะไรเงี้ยน่าน่าสนใจดีอะไรครับอืม
อืม
อืมแล้วพอมาต้องร่วมงานกันต้องปรับตัวยังไงบ้างต้องมาเล่นมาเป็นเพื่อนรักกันแล้วก็มาเป็นเพื่อนเกลียดกันในเรื่อง
คุณนี่
อืม
จริงๆถ้าโดยพื้นฐานแล้ว ถ้าวัดจากอ่านิสัยพื้นฐานของตัวตนสกายกับนานิก็รู้สึกว่าน่าจะเข้ากันได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แบบเป็นคนยังไงก็ได้อะ
เออ
ยังไงเราสองคนเป็น
แบบ
เออ
คนยังไงไลฟ์สไตล์อะไรที่เข้ากันเนอะ
เป็นคนแบบ ยังไงก็ได้ชิลๆแบบว่าไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากอะก็แบบจะมีเรื่อง
เออ
อ่า
เรื่องอะเรื่องแต่งตัวก็แบบซีเรียสกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบเรื่องอื่นก็แบบชิลๆ
อืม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  อ่าครับ
ใครจะทำอะไรก็โอเคไปก่อนเลยเพื่อนเดี๋ยวว่ากัน
อืมอืม
เออ
อ่ะไม่งั้นถามเรื่องแต่งตัวทำไมถึงซีเรียสกันอ่ะ
ก็
ทำไม
ก็แค่เป็นคนชอบชอบแต่งตัวป่ะ <laughs> หรือเปล่า
ใช่ก็
น่าจะแบบชอบแต่งตัว อะไรนะครับ
มันยอมกันไม่ได้หรือว่า
อ๋อไม่ไม่หมายถึงว่าแต่ละคนอ่ะชอบชอบแต่งตัว
ชอบ
อ่า
กัน
หรือว่ามันต้อง
ชอบแต่งตัวเยอะ
อยู่แล้ว
มัน
แค่ไหนหรือว่ายังไง
ไม่ได้แข่งกันแค่แบบว่า
เป็นการเนี่ย อืม
แบบกว่าจะออกจากบ้านอะไรเงี้ยก็แบบก็คิด
ก็ค่อนข้างใช้เวลานานอะไรครับอืม
สไตล์การแต่งตัวสองคนเหมือนกันไหมหรือ
ขึ้น
ผมว่าไม่เหมือน
คล้ายๆกันไหมไม่เหมือนกันเลย
ผมว่าผมจะ
นานี้น่าจะแบบ street กว่าไหมหรือเปล่า
เออ
อ่าค่อนข้างไปในทางฉูดฉาดแล้วกันแล้วแต่วันสกายก็จะแบบเรียบๆบ้าง
เออ ใช่ใช่
เออ
นานี้จะแบบเหมือนจะชอบแบบสีสีสันหน่อย
อ่าใช่ใช่ชอบชอบสีสันครับชอบ
อ่า
ถ้าเกิดว่ามีนัดที่จะต้องไปด้วยกันมีกันคุยกันก่อนไหมว่าเออจะแต่งตัวกันยังไง
ไม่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 มีไม่มีไม่มี
ไม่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 ครับ
หรือว่าต้องทดเวลาบาดเจ็บเพราะว่าสายทั้งคู่ถ้าจะแต่งตัวนาน
ไม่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 คิดมาตั้งแต่คืนที่แล้วฮะ
อืมโอ
อ่าเอ้ยจริงเหรอ้
อย่างนั้นแหละสกาย
คิดมาตั้งแต่คืนที่แล้ว
เอ้ยผมผมมาคิดนะแต่ว่าพอเช้ามาเอ้าแต่งไม่เข้านี่นาอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ match
ไม่ match ก็เลยต้องแก้แก้กันยาวๆอาจจะ late บ้างครับ
เออ อ่าแสดงว่าทั้งคู่ก็คือเริ่มมี taste ทางแฟชั่นเหมือนกัน
อืมเรียกว่ามีความชอบแฟชั่นในของแต่ละคนแล้วกันใช่ครับ
ของแต่ละคน ใช่ครับแต่คนนี้จะแบบชอบ ชอบอ่าใส่ใส่ขาสั้นมาเพราะแบบมาซ้อมมวยแต่ละทีคือนั่งมอไซค์มา
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่ผมจะ
เขาแบบสะดวก
ไวครับไว
เร็ว
เออ
รวดเร็ว
ทำไมเราใจอ่อนถึงไปซ้อมมวยกับเขาอ่ะ
ใจอ่อน
หมายถึงว่าทำไมยอมแบบว่าทั้งที่เราก็
ไม่จริงแต่ถ้าถ้ามองในข้อดีคือเราได้ออกกำลังกายด้วย
เออเขาก็ชวน เออ เออ
ใช่
อ่าแต่ก็ได้สนิทเพิ่มขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ดีครับแค่นั้นแหละ
อืม อืม
ออกกำลังกายแต่เจ็บมือพี่เจ็บ
อืม
เนี่ยเป็น
เจ็บเลย
อ่า
อืมโอ้โห
ยังเป็นแผลกันอยู่เลย
ใช่
นี่คือซ้อมมันหนักขนาดนี้เลยเหรอคือเอาจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอสกาย
ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมหรือเป็นที่ครูสอนนะ
โหดเหมือนกันนะ
<laughs> ครูสอนค่อนข้างโหดนะ
ไม่เพราะว่านานี้บอกว่าชีวิตนานี้ก็คือถ่ายซีรีส์เสร็จกลับบ้านนอนแต่เสร็จอยู่ดี
ไม่จะมานอนเออ
ใช่ครับ
ถ่ายซีรีส์ไปต่อยมวยแล้วกลับบ้านนอนอะไรมันถึงยอมถึงต้องไปทำขนาดนั้น
จริงๆเพราะว่าโปรเจกต์นี้มากกว่าเพราะว่าเราเราต้องแบบมี
อืม
train แบบเรื่องบุคลิกร่างกายว่าต้องชกต่อยเป็นนะเวลาคนคนเขาต่อยเป็นเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ reaction การได้รับบาดเจ็บ
อืม ใช่
reaction แบบ ท่าพันมือท่าตั้งการ์ดอะไรอย่างเงี้ยก็เราแบบอยากให้ทำให้มันแบบออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
จริงๆมันแค่ action ก็ได้เพราะมันแค่มุมกล้องนี่
อืม
ใช่แต่ว่ามัน
แต่มันมันมันไม่จริง
มันไม่ใช่มัน
เออ
มันไม่ real
จะไม่จริง
มันต้อง
ใช่
ใช่
เออ
เรา
คือ
เรื่องนี้แสดงว่าเราถ่ายฉากมันมีเรียวพอสมควร
เลียวครับเราเราอยาก
เรียวครับแบบว่า ต่อยกันก็คือเฉียดเลยอะ
ใช่
อืม
แต่คือมันจะมี
ก็คือแบบ
ก็คือต่อยจริงเหมือนกัน
วัดระยะไม่ไม่ไม่
ใช่อารมณ์จริงคือ
อารมณ์
อารมณ์
คือ
จริง
จริง
ต่อยอะต่อยเต็มแรงจริงๆแต่ว่ามันจะมีเทคนิค
เออ
เทคนิคให้ไม่ให้โดน
คือ นอกจากเราไปเรียนมวยเนี่ยมันจะมีไปเรียน action ด้วย
อืม
อืม
อ่า
ก็คือสอนว่าเฮ้ยเราต้องต่อยยังไงหลบยังไง
มุมกล้อง
แต่ว่าจริงๆมันสนุกนะครับแบบพวก action อะไรเงี้ยใช่สนุกมากเนาะ
อ่า
ใช่
อะไรอย่างพอเขาฉากจริงๆนี่คือต่อยแบบว่าเป็นแค่แบบว่ามุมกล้องหรือว่าแบบว่าเฮ้ยตามอารมณ์เลย feeling
จริงๆก็ตามบทดีกว่าบทมัน feeling ประมาณนี้แต่เราก็เราก็ต้องพยายามมีสติยั้งมืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครับ test test ให้ดูไหม test ให้ดูไหม
ไม่เอ้ยไม่อะไรอะไรวะ
เหรอ ได้เหรออ่ะเดี๋ยวขอที่ขอแป๊บนึงนะเอออย่างนี้คือจากเพื่อนรักกลายมาเป็นเพื่อนเกลียดแสดงว่ามันก็ต้องมี
ครับ
moment ที่แบบว่า
เออ
ใกล้ชิดกันในเรื่อง
คิดว่านะครับคิดว่าก็น่าจะแบบแบบเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะพัฒนาแบบจนเกลียดจนมาแบบกลับมาดีกันแล้ว
อืม มัน ดีกันแล้วกลับมารักกันอีกที
ครับ
เอ้ยกลับมาช่วยเหลือกันเพราะว่า
กลับมาเหรอ
ในในเรื่อง
เอาเป็นเพื่อนกัน
ยังไงยังไง
มันเป็นเหมือน เหมือนว่าเราต้องเหมือนผมมีเรื่องกับอ่ากลุ่มแก๊งมาเฟียอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบสุดท้ายเพื่อนคือเหมือนอารมณ์ประมาณเหมือนเพื่อนไม่ทิ้งกันสุดท้ายเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วเข้ามาช่วย
คือจริงๆอ่ะเหมือนผมอ่ะไม่ไม่ได้เกลียดเขา
อืม
แต่ว่าเขาอ่ะแบบ เหมือนเหมือนเราไปทำลายความฝันเขา
อืมอืม
อืม
ใช่ทำให้เขาไม่ได้ไปทำสิ่งนั้น
ใช่ครับ
อืม
เออแล้วเราก็ย้ายโรงเรียนใช่เขาก็เลยเกลียดเรา
อืม อืมก็คือเรางอนเขา
อืม
อะไรนะครับ
เรางอนเขาเพราะว่าเขาไม่ไม่ทำตามไปกับเรา
เขา
ใช่ไหมเรางอน
ตอนนั้นณเวลานั้นแต่
อ่า
ตอนนั้นเด็ก
พอ พอแบบว่าเกิดเหตุการณ์นู่นนี่นั่นปั๊บก็กลายเป็นเขางอนเรา
อืม
เอางงเอาอยู่ดีก็จิ้นไงกูงงอ่ะอยู่ดีก็เป็นไมค์งอนกันไป
<laughs>
แล้วเรามาจิ้นกันตอนไหนเนี่ย
งอนกันมา เออ
ไม่ได้จิ้นจริงๆโอ้โหเป็นเพื่อนเพื่อนจริงๆ
ไม่จิ้นไม่จิ้นไม่จิ้นมันมันแบบ
จิ้นเพื่อนจริงๆ
เลยฮะ
feel bro romance เลยครับ
เลย
ใช่ครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกันเพื่อนช่วยกัน
กัน เป็น feeling แบบเพื่อนเลยเรื่องนี้
เพื่อนเจ็บเราเจ็บครับ
เพื่อนเลยเพื่อนเพื่อนใช่
เป็นเจ็บเอาก็เจ็บ
เป็นแบบ
ประมาณแบบตายแทนเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่
สกายกดดันไหมกับเป็นผลงานชิ้นแรกกับทาง จี เอ็ม ที วี ด้วย
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเอ่อก็คุยคุยคุยกับพี่ถาว่าก็อยากจะแบบตั้งใจทำออกมาให้แบบว่าดีที่สุดเพราะว่าทุกคนก็แบบดู
อืม
ตั้งหน้าตั้งตาคาดคาดหวังกับโปรเจกต์เราเหมือนกันก็
อืมใช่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 
เออ
ก็แอบกดดันบ้างครับแต่ว่าก็ ตั้งใจทำให้ดีที่สุดแบบว่าก็ไม่ไม่ได้คำนึงถึงผลลัพธ์ว่าเฮ้ยต้องออกมาเปรี้ยงป้างมากแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อืมครับ
ครับ
ฝาก
โอเคฝาก
จะได้ดูเมื่อไหร่ของเราสองคน
โหย
โอ้
ยาก
น่าจะ
ยากปลาย
คิดว่าปี
คือ
ปีเลย
หน้า
ปีหน้าแล้วกันค่อนข้างรู้ว่าปีหน้าแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าจะ
ปีหน้าครับ
on เมื่อไหร่จริงๆครับอืม
ใช่ครับ
เริ่มเริ่มถ่ายทันไปหรือยังจริงๆเปิดกล้อง
ครับไง ผมว่าเปิดกล้องเร็วๆนี้ช่วงนี้ก็น่าจะแบบ
กำลังจะ กำลังจะแล้วครับ
work หนักๆละเนาะเริ่ม
อืม
ใช่ครับ
เริ่มแบบเข้าเรื่องบทเรื่องเวิร์กช็อปเรื่องอะไรต่าง
ใช่ ครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็แบบไม่ได้มีแค่เราก็มีแบบ
ๆนักแสดงเยอะมากใช่นักแสดงเยอะมาก
พี่ๆนักแสดงเยอะมากมีพี่มาริยามีพี่เฟย
อ๋อ
มีเคเอเจเจเจพร้อมโอ้เยอะ
ใช่ พี่
อืม
เยอะเยอะจริงๆเยอะ
เยอะอืม
พูดพูดไม่หมดเลย
เยอะ น่าจะเหนื่อยน่าจะเหนื่อยแบบทุกทุกอย่าง
อืม
พี่ฝนใช่พี่ฝน
ใช่พี่ฝน นี่คนนี้เคยเจอมาแล้ว
อืม
บอกเลย
งานละเอียดยิบ
ซีด
<laughs>
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับขัอบคุณครับ
บ